สวัสดีครับ FC ของลุงคนสวนครับผมนะครับ วันนี้เจอกันในวันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคม 2565 ครับพี่น้องนะ มาเจอกันบนหลังคา <laughs> บนหลังคาปิงปองครับพี่น้องนะ ตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็เป็นการมุงในแผ่นที่ 11 นะฮะลุงกำลังนั่งอยู่ที่แผ่นที่ 10 นะครับพี่น้องนะ เนี่ยนะครับมา ดูว่าเขายิงกันยังไงนะครับผมตัวที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะฮะเป็น ตะปู นะครับเป็นตะปูเกลียวนะครับผมที่เป็นตะปูน็อตนะครับผมซึ่งต้องใช้ตัวสว่านกระแทกนะครับผมนี่นะฮะนี่เนี่ยในการยิงนะเป็นแบบนี้นะครับผมที่หัวจะเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นสว่านเบอร์ 8 ครับพี่น้องนะ นะครับผม เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหมาแหงนนะครับตรงที่ลุงนั่งเนี่ยนะครับผมเพราะมันก็จะมี การในการที่จะรับลมที่แรงมากนะครับผมในช่วงหน้าฝน หนักๆอย่างเงี้ยนะครับพายุฝนมันมานะฮะก็ได้ข่าวว่าแต่ตอนนี้ก็มีพายุงวงช้างด้วยครับพี่น้องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำก็คือว่าต้องยิงถี่ไปเลยนะครับตรงนี้นะฮะ ส่วนด้านนี้เนี่ยนะครับเขายิงถี่กันเลยนะผมนะแต่ว่าตรงกลางเนี่ยรู้สึกว่าจะยิง ห่างเขาเรียกว่าเว้น เขาเรียกว่านะฮะ เขาเรียกว่าตรงที่มันนูนๆเนี่ยนะครับหลังคาที่นูนๆเนี่ยเขาเรียกอะไร ตรงส่วนที่ สูงที่สุดเนี่ยนะฮะยิงแค่ยิงอันวันเขาเรียกนะฮะ หนึ่งอันเว้นหนึ่งอันนะครับผมนะแต่ว่าตรงปลายก็มีการยิงเย็บถี่นะครับผมนะแล้วก็ในระหว่างแผ่นเนี่ยก็จะมีการเย็บ ด้วยตัวรีเวทนะครับพี่น้องนะ ก็เป็นเช่นนั้นนะครับผมนี่ก็มาให้ดูบรรยากาศนะครับว่า หลังคาที่เป็นหลังคาสีแดงนาโนนะครับผมที่ลุงสั่งมาจากทางโรงงานที่โคราชเนี่ยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนะ มาดูหน่วยก้านดูว่าจะสู้กับ พายุลมแรงนะครับผม ที่มันจะมาช่วงหน้าฝนหรือว่าลมหัวช้างอะไรแบบนี้นะครับพายุหมุนพายุงวงช้างอะไรแบบนี้นะครับจะได้หรือเปล่านะครับนะฮะก็ดูท่าทางก็ค่อนข้างมั่นคงแข็งแรงนะครับผมนะ งานชิ้นต่อไปเนี่ยก็คงจะเป็นงานครอบข้างบนนะครับผมเนี่ยครอบข้างบนนะครับก็คงจะมีตัวครอบนะครับด้านบนนะก็คือครอบบนแล้วก็ครอบข้างล่างนะครับเพราะฝั่งนี้เป็นฝั่งสูงนะครับผมมันเวลาฝนมาเนี่ยนะครับผมก็จะ เขาเรียกว่าก็จะไม่เข้าไปใน เมทัลชีตนะครับแล้วก็เข้าไปในโฟมนะครับผมที่อัดไว้นะครับผมนะแต่ว่าถ้าอยู่ตรงปลายโน้นนะครับผมจะต้องใช้วิธี ซ้อนนะครับพี่น้องนะซ้อนตัวครอบเนี่ยซ้อนเข้าไปข้างล่างนะครับผมก่อนนะครับผม เพื่อที่ว่าเวลาน้ำมันไหลลงไปข้างล่างเนี่ยนะครับมันก็จะไหลผ่านไปเลยนะครับไม่ใช่ว่า <coughs> ครอบไปดักน้ำไว้อย่างนั้นนะครับผม ส่วน รางน้ำเนี่ยก็จะครอบข้างบนอีกทีหนึ่งนะอมบนอมล่างนะครับพี่น้องเป็นเช่นนั้นนะ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับผมนะว่า <coughs> หลังคาของลุงเนี่ยนะครับยาวนะครับมีความยาวประมาณ10 เมตรนะครับผมลุงก็สั่งตัดมา10 เมตรนะครับผมมันก็ในระหว่างแผ่นก็จะไม่มีรอยต่อนะครับผม <coughs> การ หมุนเย็บด้วย น็อตนะครับเบอร์8นะครับมีความยาวก็ประมาณ6 นิ้วเนี่ยนะครับผมนะ ก็จะเย็บที่อยู่ตรง <coughs> ลอนด้านบนเนี่ยนะครับผมเนี่ย นะครับผม ก็สามารถที่จะเย็บ หลังคาที่มีขนาด10 เซนติเมตรนะครับผมบวกกับความหนาของเจ้า เมทัลชีตอีกประมาณ 0.3 นะครับต่อแผ่นล่างแผ่นบนก็ 0.7 นะครับก็เป็น 10.7 เซนเนี่ยนะครับก็ทะลุนะด้วยน็อต เนี่ยนะครับผม ที่มีหัวขนาด 6 นิ้วนะครับผมจะเป็นน็อตเบอร์8นะครับผมเนี่ยซึ่งต้องใช้ เจ้าสว่านที่มันเป็นสว่านกระแทกแบบนี้นะครับผมเนี่ยเพื่อที่จะขันลงไปนะครับผมนะ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับว่ามีความคืบหน้าในการมุงหลังคา ปิงปองนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมที่เท่าที่ไปดูข้างล่างนี่ก็รู้สึกว่ามันก็ เย็นอยู่นะครับผมแต่ว่ามันก็ต้องรอให้ลมเข้าเนาะลมพัดผ่านถ้าลมไม่พัดผ่านนี่ก็อาจจะก็เย็นอยู่นะครับผมแต่ว่ามันก็จะรู้สึกอึดอัดนะและมีอบอ้าวในอย่างนี้นะครับผมเย็นแต่ว่ามันอึดอัดนะครับผมทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวมาลองดูว่าที่ลุงใส่บานกระดกนะแล้วก็พัดลมดูดอากาศไว้เนี่ยมันจะช่วยมากน้อยแค่ไหนนะครับผมนะแต่ว่าในเรื่องของหลังคาเนี่ยนะครับมันมีฉนวน ที่ทางโรงงานเขาบอกเป็น EPS นะครับไม่ยุบไม่ลามไฟเนี่ยนะครับแล้วก็แข็งแรง ขึ้นไปยืนไปนั่งอะไรได้เนี่ยนะครับเนี่ยลุงก็มานั่งอยู่ตรง เขาเรียกว่าตรงใกล้ๆคานนิดนึงนะฮะเอาเสนะแต่เขาบอกว่าก็เดินไปได้เพราะช่างก็เดินไปเดินมาตรงนี้นะครับผมนะ คลิปนี้ก็เอามาเป็นแนวทางสำหรับท่านที่อยากจะลองใช้วัสดุมุงหลังคาแบบนี้นะครับผมของทางโรงงานเนี่ยเขาก็ราคาสูงนิดนึงนะครับผมตารางเมตรละประมาณ700นะครับเพราะลุงเอาอย่างหนานะครับผมถ้าเป็นอย่างที่ 6.5 เซนเนี่ยนะครับก็จะถูกลงกว่านี้นะด้านหน้าของลุงเนี่ยนะครับด้านที่มันเป็นเพิงเนี่ยนะครับผมจะเป็น ส่วนที่เรียกว่า 6.5 เซนนะครับผมก็จะบางกว่านี้หน่อยนะครับแต่ว่าส่วนที่เป็นหลังคาหมาแหงนเนี่ยนะครับผม เพราะว่าลุงทำเป็นกระต๊อบเพิงหมาแหงนเนาะนะฮะตรงเป็นหมาแหงนนี่ก็จะมีความหนาอยู่ที่ 10.7 เซนนะครับผมประมาณนั้นนะครับผม 3.5 กับ 3.5 ก็คือ 3.5 กับ 3.5 มิลนะก็เป็นประมาณ 0.7 <laughs> นะครับพี่น้องนะที่เป็นความหนาทั้งหมดนะก็เป็น 10.7 มิลนะครับผมรวมทั้งเมทัลชีตแล้วก็ทั้ง EPS ที่เป็นโฟมที่อยู่ตรงกลางด้วยนะครับผมนะ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนครับพี่น้องนะเดี๋ยวจะ ลองถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะครับผมที่เป็นภาพรวมมองจากวิว มุมสูงแบบนี้นะครับทั่วสวนแล้วก็รอบๆข้างหลังคาเป็นยังไงนะครับผมคลิปนี้ขอให้ FC ของลุงทุกท่านนะฮะลุงคนสวนทุกท่านนี่นะครับมี happy happy มีความสุขนะครับผมถ้าใคร คิดว่าชอบคิดว่าใช่คิดว่ามีประโยชน์นะครับก็ลองกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะที่ช่อง Organic Garden by UncleNa นะหรือว่า Facebook ก็ UncleNa นะนะครับผมหรือว่าจะเป็น IG นะครับ UncleNa นะครับผมคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ